ไขปัญหาหมอกควันไฟป่าในพื้นที่ต่างๆนะครับ อย่างเช่นที่จังหวัดลำพูนก็มีได้ได้มีการเร่งประชาสัมพันธ์ในการสร้างการรับรู้และความเข้าใจให้กับประชาชนในพื้นที่ ในการแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควัน พี เอ็ม สองจุดห้า ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอลี้จังหวัดลำพูน นายปิยพงษ์ชูวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนเป็นประธานในการประชุม เตรียมการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควัน มีหัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัดนายอำเภอทั้ง แปด อำเภอและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมการประชุม ซึ่งที่ประชุมได้หารือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อเตรียมความพร้อมในการป้องกันแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันในทุกระดับอย่างเป็นระบบ โดยเน้นการปฏิบัติการเชิงรุกและบูรณาการทุกภาคส่วนเพื่อลดผลกระทบต่อสุขภาพและสิ่งแวดล้อม
ที่ประชุมได้นำนโยบายจากส่วนกลางมาปรับใช้ตั้งศูนย์บัญชาการ การจัดชุดลาดตระเวน การใช้เทคโนโลยีติดตามจุดความร้อน การสร้างการรับรู้ประชาชน การควบคุมการเผาในพื้นที่เกษตร และการเตรียมความพร้อมกำลังพลและอุปกรณ์เพื่อรับมือสถานการณ์ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า โดยมีเป้าหมายลดจุดความร้อนและพื้นที่เผาไหม้อย่างจริงจัง รวมถึงขอให้นายอำเภอทุกอำเภอเร่งประชาสัมพันธ์ สร้างการรับรู้และความเข้าใจแก่ประชาชนในพื้นที่ โดยเฉพาะในพื้นที่เสี่ยงเกี่ยวกับแนวทางและมาตรการต่างๆ เพื่อให้สามารถรับมือกับปัญหาไฟป่าหมอกควันและ พี เอ็ม สองจุดห้า ได้อย่างมีประสิทธิภาพ